สินค้ามันมีของแตกต่างคุณจะมีเรื่องมาเล่า แล้วหลายคนนะคะ พอมีสินค้าที่ดีก็มักจะลืมเล่าเรื่อง สินค้าคุณอ่ะมันมีเรื่องที่เล่าได้เสมอแอมพูดจริงๆ แล้วคุณค่าเนี่ยต้องมาถึงคนด้วย ไม่ใช่แค่สักแต่จะบอกว่าเรามี motto แบบนี้ แต่ไม่ได้เอาสิ่งนี้ไปใช้จนคนเชื่อจริงๆว่าบริษัทและห้างร้านของคุณเป็นแบบนั้น คนซื้อของเพราะว่าคนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ คนซื้อของเพราะว่าขึ้นชื่อว่าซานทำอะไรอร่อยแน่ก็เลยไปซื้อ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ IT gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบายไม่น่าเบื่อไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้ 100,000 sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ ทุกคนเชื่อเหมือนแอมไหมคะว่า แบรนด์ที่ในยุคนี้นะแบรนด์ที่เลิศที่จึ้งในยุคนี้นะจะมาจากแบรนด์ที่มี storytelling ที่ดี ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้สอนเรื่อง storytelling อย่างเดียวนะฮะหรือว่าเรื่องแบรนด์อย่างเดียวเนาะแต่ว่าแอมจะคุยเป็น case study เป็นกรณีศึกษานะฮะ จากแบรนด์ที่แอมเป็นเหยื่อเองคือแอมซื้อของเขาบ่อยมากจากการที่แอมดูคอนเทนต์ของเขาคือแอมคิดว่าการวิเคราะห์จากคนที่เราตกเป็นเหยื่อของเขาเองหมายถึงว่าแอมซื้อของเขานั้นเป็นลูกค้าเขาเป็น FC เขาอะมันง่ายที่เราจะวิเคราะห์ให้ฟังนะฮะนั่นก็คือ BEARHOUSE ของซานการนั่นเองนะฮะซึ่งซานการก็เป็นคนที่แอมก็ชื่นชอบแล้วก็ทั้งชื่นชอบและชื่นชมเขามากนะครับมีโอกาสเจอเขาในหลากหลายงานนะคะแล้วก็เขาบอกเขาดูคอนเทนต์แอมด้วยนะดีใจมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแอมอยากจะทำคอนเทนต์วิเคราะห์จากแบรนด์เขาเพราะว่าแอมรักแบรนด์เขามากนะฮะแอมอุดหนุนของเขาทุกอย่างเท่าที่คุณจะนึกออกเป็น FC แบรนด์เลยกินก็บ่อยซื้อก็บ่อยมีหมดอะทุกอย่างติดตามคอนเทนต์เขาด้วยนะคะวันนี้ก็เลยจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่า คุณเคยคิดไหมว่าทำไม BEARHOUSE ถึงเป็นแบรนด์ที่เติบโตได้ด้วย storytelling แล้วการทำ storytelling อ่ะมันดียังไง มันจะแกะจากสูตรนี้ไปเพื่อใช้ทำงานของคุณได้ยังไงนะคะมาดูกันกับ Case Study ของ BEARHOUSE แล้วก็สามารถไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของคุณได้ค่ะถ้าพร้อมแล้วเอานิ้วจิ้ม Subscribe แล้วก็กด Delivery นะคะสั่ง ชาของ BEARHOUSE มากินแล้วก็ฟังพร้อมกันไปเลยค่ะประเด็นแรกทุกคนเวลาคุณอยากจะสร้าง branding สร้าง storytelling นะเธอต้องมี wow factor ในสินค้าของเธอก่อนคือบางทีอ่ะคนบางคนอ่ะไม่มี wow factor ในสินค้าเว้ยพอเราไม่มี wow factor ในสินค้ามันก็จะทำให้มันเอามาทำ storytelling ลำบากยกตัวอย่างนะอันนี้ไม่รู้ว่าเขามีหรือไม่มีนะฮะอันนี้เป็นลิปของEvery Skin นะฮะอันนี้ใช้จริงแล้วนะซื้อมานะฮะ ซึ่งแอมก็อาจจะรู้สึกว่าลิปเขาก็เคยเป็นลิปที่อาจจะไม่ได้มีจุดเด่นที่มันว้าวซ่าแต่ถ้าสมมติว่าลิปของเขาเนี่ยเขาทำจุดเด่นที่มันว้าวแตกต่างจากคนอื่นได้มีเรื่องเล่า ในสินค้าของเขายกตัวอย่างเช่นตรงนี้มันทำให้เป็นที่ห้อยตุ๊กตาได้ใช่ไหมคะอันนี้เห็นไหมคะที่มันจะเป็นน้องที่ห้อยได้คนอ่านแอมอาจจะบอกว่าโอเคลิปตัวนี้แอมจะทำเป็นห้อยเหมือนกันนะแต่ว่าห้อยจะเป็นห้อยแบบของสายมูที่มันตรงตามลัคนาราศีของแต่ละคนอ่ะอันเนี้ยเริ่มมี wow story wow story คือ wow story คือเรื่องเล่าจะมี wow story wow factor มีแบบมีจุดที่มันเป็นเรื่องว้าวได้หรืออาจจะบอกว่าลิปน้องคนนี้คนอื่นอาจจะมีลิปเนื้อนู้นเนื้ออันควรอาจจะตั้งลิปแบบใหม่ออกมานี่คือลิปเนื้อมัชเมลโล่อะลิปเนื้อครีมชีสอย่างเงี้ยก็คือแบบเฮ้ยแตกต่างเมื่อมีเรื่องที่แตกต่าง ปุ๊บสินค้ามันมีของแตกต่างคุณจะมีเรื่องมาเล่าแต่ถ้าสินค้าคุณเหมือนกันหมดบางทีเรื่องเล่ามันจะไม่มีเธอนึกออกปะอย่างของ BEARHOUSE เนี่ยแอมชอบเรื่องเล่าหลายอย่างของเขามากโดยเฉพาะพวกโมจิข้าวของเขาเขาบอกเขาทำมาจากข้าวเขาอยากจะยกระดับข้าวไทยซึ่งพอไปกินจริงอ่ะเฮ้ยมันเป็นกลิ่นข้าวจริงๆเว้ยคือมันไม่ได้แค่บางคนอ่ะสักแต่จะเล่าเรื่องเว้ยแต่สินค้าไม่ปรับแต่เขาปรับสินค้าของเขาจริงๆมันมีกลิ่นข้าวจริงๆมันใช้ข้าวไทยจริงๆมันเป็นการยกระดับข้าวขึ้นมาให้มันจึ้งจริงๆอ่ะไอตัวมูนโมจิที่เขาทำอย่างเงี้ยซึ่งพอแอมกินเสร็จบอกโอ้โหแม่ได้สินค้าดีและ story เขาก็ได้แล้วหลายคนนะคะพอมีสินค้าที่ดีอ่ะก็มักจะลืมเล่าเรื่อง อย่างตัวเนี้ยเขาอาจจะมีแบรนด์ที่ดีมากเลยนะจุดเด่นเขาอาจจะแบบจึ้งมากเลยนะเขาอาจจะมีจุดเด่นแบบสุดๆไปเลยแต่แอมอาจจะไม่เห็นเองหรือเขาอาจจะเล่าไม่มากพอในขณะที่ BEARHOUSE ว่าออกสินค้าตัวหนึ่งมานะโอ้โหเรื่องเล่ามาจากไหนนักหนาก็ไม่รู้กว่าจะออกแก้วหนึ่งอันมามีเรื่องเล่าเรื่องเล่าทำไมถึงคิดแบบนี้ทำไมถึงคิดแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นแล้วขอให้คุณเชื่อไปเลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการประเภทไหนก็ตามคุณขายแล้วก็ตามอ่ะสินค้าคุณอ่ะมันมีเรื่องที่เล่าได้เสมอแอมพูดจริงๆกว่าคุณจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้อ่ะโหคุณคิดว่าน้ำซุปคุณมันไม่มีเรื่องเล่าอ่ะคุณไปเอาเล้งมาจากไหนอ่ะคุณใส่สูตรลับของร้านคุณจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวของคุณอร่อยคืออะไรความสะอาดของร้านคุณคืออะไรอ่ะ มันมีเรื่องเล่าเสมอ behind the scene ในสินค้านั้นๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถ create wow factor กับสินค้าของคุณได้แล้วคุณสามารถเล่าเรื่องได้จึ้งอีก เหมือนอย่างที่ BEARHOUSE เขาเล่าเรื่องสินค้าเขาอย่างต่อเนื่องว่าแก้วมายังไงน้ำมายังไงอันนู้นมาไงอันนี้มายังไงสินค้านั้นเกิดจากความชอบนี้ของเขาเกิดจากเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้เมื่อไหร่ก็ตามที่สินค้าดีแล้วเอา story เป็น map ปัง นี่ประเด็นแรกค่ะข้อต่อมานะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่แบรนด์ของคุณมี story ที่ดีแบรนด์ก็จะต้องส่งมอบคุณค่าที่มันสามารถจับต้องได้คือมันไม่ใช่แค่ว่าแบรนด์มีเรื่องเล่าอย่างเดียวแต่มันต้องส่งมอบเป็นคุณค่าที่จับต้องได้ซึ่งในแบรนด์ต่างๆนานาเนี่ยเขาก็จะมีแนวทางในการอยากส่งมอบคุณค่าให้คนนะอย่าง BEARHOUSE เนี่ยเขาเขียนเอาไว้นะฮะเขาบอกว่าhappiness everyday ทำให้โลกน่าอยู่ด้วยของอร่อยอันนี้เขาเขียนเอาไว้เป็น motto ของเขาในหน้าเว็บพอเราเห็นสิ่งนี้ที่เขาเขียนเอาไว้แล้วว่าเราก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเขาพยายามจะสร้างโลกให้น่าอยู่ด้วยของอร่อยจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเขาอยากจะให้คนน่ะเหมือนกับ happiness everyday ได้ก็คือมีความสุขทุกวันเพราะฉะนั้นของเขาต้องสามารถกินได้ทุกวันคุณนึกออกไหมเพราะว่า motto คือ happiness everyday กินได้ทุกวันแล้วเขาอยากจะให้โลกนี้น่าอยู่ด้วยของอร่อยเพราะฉะนั้นสินค้าในร้านเขาทุกอย่างก็ต้องอร่อยแล้วคุณค่าเนี่ยต้องมาถึงคนด้วยไม่ใช่แค่สักแต่จะบอกว่าเรามี motto แบบนี้อย่างสมมติ motto ของบริษัทแอมเนี่ยคืองานที่ดีมาจากคนอารมณ์ดีทำ good work made from good emotion ถ้าเรื่องเนี้ยเป็น motto แปะอยู่บนผนังออฟฟิศเฉยๆนะแล้วไม่ถูกเอาไปใช้งานอ่ะมันก็จะน่าเบื่อมากเดี๋ยวนึกออกไปแล้วคนมันจะรับรู้ได้ไงคนก็รับรู้เรื่องนี้ไม่ได้อย่างแอมมี motto ของคลาสเรียนแอมเนี่ยจะต้องเป็นแบบว่าคลาสสนุกลุกนั่งสบายแต่ถ้าแอมทำ product ออกไปแล้วมันไม่สนุกนั่งสบายคนก็ไม่เชื่อไงฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีแบรนด์เสร็จคุณต้องส่งมอบคุณค่าที่จับได้จับต้องได้เมื่อคุณกินของ BEARHOUSE ก็รู้สึกว่าโลกมันสดใสจริงๆโอ้มันอร่อยมันกินได้หลายมันกินได้ทุกวันเมื่อกินได้ทุกวันเมนูจะมีน้อยหรือมีมากก็ต้องมีมากเมื่อกินได้ทุกวันก็ต้องสามารถมี บางวันเป็นขนม บางวันเป็นเครื่องดื่มถูกปะต้องมีหลากหลาย เมื่อกินได้ทุกวันก็จะต้องเป็นสินค้าที่สามารถเลือกได้ว่าวันนี้กินหวานมากหวานน้อย เธอเข้าใจปะเมื่อ motto เขาเป็นแบบไหนแล้วสินค้าเขาเปลี่ยนแปลงตามแบบนั้น มันก็จะไปได้ แต่โดยส่วนมากกับบางทีเวลาเราทำแบรนด์นะคะคือเราจะเขียน motto เขียน vision mission เนี่ยกันอยู่ในห้องผู้บริหาร แต่ไม่ได้เอาสิ่งนี้ไปใช้จนคนเชื่อจริง ๆ ว่าบริษัทและห้างร้านของคุณเป็นแบบนั้น ฉะนั้นแล้วนะคะ แบรนด์คุณมีคุณค่าอะไรมี value เรื่องอะไรก็จงส่งมอบ value เรื่องนี้ให้คนเนี่ยจับต้องให้ได้ค่ะ ข้อต่อมานะแอมคิดว่าเป็นจุดที่เป็น success ของเขาเลยก็คือ ตัวผู้บริหารของเขาเนี่ยทั้งสถานการณ์เนี่ยเขามี passion ที่เขาขับเคลื่อนแบบ passion เขาขับเคลื่อนองค์กรแล้วเราจับต้องได้จริงๆว่าเขามี passion นั้นๆกับ story จริงๆเนี่ยค่ะ หลายองค์กรอีกเช่นกันค่ะสินค้าดีสินค้าเลิศแต่บ่มีคนออกกล้องจะให้ใครมาทำคอนเทนต์ล่ะ แล้วพอหาคนออกกล้องไม่ได้ก็ไปจ้างใครสักคนหนึ่งมาพูดแทน เมื่อจ้างใครสักคนหนึ่งมาพูดแทนเสร็จมันดูไม่น่าเชื่อเธอ เพราะยุคนี้คุณจำไว้นะว่าคนซื้อของตามคน คนซื้อของเพราะว่าคนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ คนซื้อของเพราะว่าขึ้นชื่อว่าซานทำอะไรอร่อยแน่ก็เลยไปซื้อ คนแบบไปซื้อเพราะขึ้นชื่อว่าคุณปาไอเบอรี่จะสร้างร้านไหนน่าจะอร่อยแน่ branding personal branding มันติดตัวคนไปแล้ว เมื่อติดตัวคนไปเสร็จปุ๊บคนก็จะเชื่อมากๆว่าถ้าคุณแอมทำสิ่งนี้จะเป็นแบบนี้ ถ้าคนนี้ทำสิ่งนี้จะเป็นแบบนี้ เหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนถ้าเธอมีเพื่อนสักคนหนึ่งที่พูดโกหกบ่อยๆเธอก็จะไม่เชื่อเขาเพราะเธอจะรู้สึกว่าเขาโกหกตลอด หรือเพื่อนสักคนหนึ่งที่จะมาสายเสมอ เธอก็จะจำได้เสมอเลยว่าเออเขามาสาย แอมเล่าให้ฟังเนี่ยอันนี้แอมพูดเลยนะเป็น fact นะฮะแอมมาเชิญนารามาแบบที่บริษัทแล้วให้นารามาทำมาเหมือนมาบรรยายให้อย่างเงี้ย แต่เธอเชื่อไหมฉันมีภาพจำกับนาราว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่จ้างนาราจะมาสายเธอเข้าใจปะ มันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นภาพจำไปแล้วอะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสร้างภาพจำได้ คนก็จะจดจำว่าคนนี้ออกสินค้ามาดี ถ้านาราทำคอนเทนต์จะครีเอทีฟเสมอ ถ้านาราหยิบสินค้าใดมาขายก็จะ mass เสมอ คนก็จะจดจำแบบนั้นไปเป็นภาพไปแล้ว มันคือการที่เรา tell story อย่างต่อเนื่องเล่าอย่างต่อเนื่องจนคนจดจำว่าคุณเป็นสิ่งนั้นคุณเก่งเรื่องนี้ แล้ว BEARHOUSE เขาเล่าอย่างต่อเนื่องนะทุกคนไปดู TikTok เขาดู IG ดูทุกที่เขาเล่า story กว่าจะมาเป็นสินค้าเขาอย่างต่อเนื่องเขาเล่าจนแอมจำได้เลยว่าเฮ้ยของไม่ดีเขาจะไม่ขายเขาเล่าจนแอมจำได้ว่า เขาต้องทำไข่มุกที่ต้องปรุงสดๆเล่าจนแบบแอมจำได้แอมเชื่อเชื่อจำจำเชื่อเชื่อจำแต่มันเกิดจากการเล่าอย่างต่อเนื่องเล่าแล้วเล่าอีกเป็นร้อยคอนเทนต์เป็น500คอนเทนต์เป็นพันพันคอนเทนต์จนเกิดภาพจำที่เรียบร้อยเธอเข้าใจไหม feeling มันเป็นแบบนี้แล้วมันเป็นแค่นี้เลยมันไม่ได้ยากเย็นไปมากกว่านั้นเงี้ยค่ะและนี่คือเคสที่แอมได้มาจาก BEARHOUSE คือแอมเห็นแล้วแอมรู้สึกว่า BEARHOUSE เป็นแบรนด์ที่มี story ที่ดี มีเป็นแบรนด์ที่มีองค์ประกอบของความสำเร็จมีเรื่องเล่าที่ดีมีสินค้าที่ดี มีผู้บริหารที่ดีที่สามารถออกกล้องทำคอนเทนต์ได้ ฉะนั้นวันนี้ถ้าแบรนด์ของคุณนะมีคนออกกล้องทำคอนเทนต์ได้ แล้วสินค้าคุณโดดเด่นแตกต่างด้วย แล้วคุณดันมี story ที่เลิศอีกนะสามอย่างนี้รวมกันเนี่ยแอมเชื่อว่าสินค้าคุณไปได้ไกลสู่จักรวาลเลย เอาง่ายๆนะ คนเปิดเอเจนซี่การตลาดมีเต็มไปหมดนะ แอมมี story ในลักษณะเอเจนซี่ของแอมแอมมีเนื้องานที่โดดเด่นแตกต่างที่อาจจะแตกต่างจากคนอื่นๆแอมมีตัวแอมที่สามารถออกกล้องแล้วก็เล่าเรื่องได้พอแอมมีครบองค์ประกอบปุ๊บว่าก็กลายเป็นว่าแอมได้งานมากกว่าคนอื่นเพราะว่าทุกครั้งที่แอมทำคอนเทนต์ออกไปคนอื่นก็ไม่สามารถทำคอนเทนต์ได้แบบแอมมันไม่มีคนออกกล้องไม่มีคนเล่าและแอมมี passion ในการขับเคลื่อนงานสอนมากๆก็ทำให้แอมขายคลาสเรียนได้มีคนซื้อคลาสแอมมีคนใช้งานบริการ service ของบริษัทแอมเนี่ยมันเลิศมากคุณแม่ถ้าเราทำแบบนี้ได้ฉะนั้นนะคะแอมอยากฝากทุกคนเลยว่าให้คุณจำเอาไว้เสมอค่ะว่าธุรกิจของคุณอะสามารถโดดเด่นแตกต่างได้คุณต้องเชื่อมากว่าธุรกิจของคุณจะโดดเด่นแตกต่างได้เมื่อคุณมีความเชื่อว่าธุรกิจของคุณโดดเด่นแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนคนอื่นได้คุณก็แค่เอาเรื่องนั้นมาเล่าภายใต้ปากของคนที่เล่าได้ปากของคนที่แบบมี passion เรื่องนั้นจริงๆแล้วคุณควรเรียนรู้จาก BEARHOUSE คุณควรลองไปถ่ายดูคอนเทนต์ของเขาตั้งแต่คลิปแรกๆคุณลองไปถ่ายดูว่าเขาเล่ายังไง passion ของเขาเรื่องที่แอมชอบมากที่สุดนะคือเขาแบบเขาเลิกทำ YouTube ไปเลยอย่างเงี้ยเขาบอกเขาจะเลิกแล้วทำ YouTube แต่เขาอยากจะมาโฟกัส business เพราะว่าเขารักมันจริงๆเขาทำให้คนเชื่อได้จริงๆว่าเขาจะสร้างความสุขให้คนในทุกวันเพราะว่าเขาเลือกโฟกัสสิ่งไหนแอมก็เชื่อจากการที่เขาบอกเล่าเรื่องราวแบบนี้และจำเรื่องสุดท้ายไว้นะฮะทุกธุรกิจอ่ะมี wow factor มีเรื่องดีเสมอเพียงแต่คุณบางทีเล่าไม่มากพอลืมเล่าเล่าน้อยเกินไปเล่าไม่ต่อเนื่องเมื่อเป็นแบบนี้ก็เลยทำให้องค์ประกอบของการ success ในการทำคอนเทนต์มันไม่มีเท่านั้นเอง นี่แหละก็เป็น case study ที่แอมเอาจาก BEARHOUSE มาเล่าให้ฟังนะครับเพราะเป็นแบรนด์ที่แอมชอบมากแอมก็เลยแกะบางส่วนบางอย่างของแบรนด์และแอมก็ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้คอมเมนต์บอกหน่อยนะจะได้หาแบรนด์อื่นๆมาทำว่าแบบอาจจะตั้งชื่อช่วงรายการว่าเป็นเรื่องที่แบบแอมตกเป็นเหยื่อเขาและแอมก็มาถอดสูตรถอดบทเรียนให้คุณฟังเนอะปะเพราะแอมตกเป็นเหยื่อเขาจริงๆแอมตกเป็นเหยื่อ BEARHOUSE ถ้าคุณตกเป็นเหยื่อ BEARHOUSE เหมือนแอมคุณก็จะเข้าใจเรื่องนี้แอมกินเขาบ่อยมากชอบกินมากอร่อยมากนะคะโอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ฟังมาถึงจุดๆนี้นะคะถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็ช่วยไลค์คอมเมนต์แชร์ save เอาไว้นะคะแล้วก็มารอดูกันว่าแอมจะทำคอนเทนต์แบบไหนเรื่องต่อไปอีกนะคะถ้าอยากให้แอมทำเรื่องไหนวิเคราะห์ธุรกิจไหนก็คอมเมนต์มานะคะถ้าเมนต์ไหนเยอะมากพอเมนต์ไหนที่ดูน่าสนใจแอมก็จะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ตัวต่อไปค่ะโอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ฟังจนถึงจุดๆนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ